สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ก็มาขอพรก่อนเดินทางนะคะ
โอ้รู้แล้ว ที่ตั้งแต่ลงกึ๊บ
ถ่ายต่อบ่ มาเจอไม่แซ่ได้ สายโหด
ค่อยเด้อถ่ายเด้อ
แม่ดาถ่ายบ่อันนี้หันเจอไม่นาสามอันนี้ค่ะ แม่ดา
เอาก็ ก็คุณแม่คุณแม่ให้ของขวัญบ่าวมืดไงเห็นไหมเนี่ย
แม่ดานี่ใส่ไม่นาสาม
เขาบอกว่าตอนเขาร้องไห้อะไม่ต้องถ่ายแม่ดาแบกกล้องขึ้นไปปับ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 ไม่รู้เลยเขาก็ว่าเราถ่ายไงเข้าใจปะ
เขาต้องวิ่งเข้าทางปู่เพื่ออะไรขอคืนดีกับแฟนอะไร
ไม่ก็บอกถ้าถ้าบ่าวมืดอะต้องต้องวิ่งให้จบนะ เราจะนับอยู่นะ งั้นก็ให้เมียให้ลูกวิ่งแทนตาม
ได้หกสิบหกสิบห้ารอบ
เหรอ อ้าวมามาใครอยากได้เลขเด็ด
โอ้ยไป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  ด้วยเด้อ นี่ค่ะ
ให้ป้า
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องลุงพานไทยบ้านนอกเด้อค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่ราตรีก็จะ มาลาองค์ปู่นะคะ ลาองค์ปู่
เลยสองอันอ่ะ
ก็ได้ดูพร้อมกันหมดเลย
เจสันมา หายไปไหนละโอ้ยหลานชายพี่เนาะ เจสันเข้ามา
เอ๊ะท่านมีอะไร
เจสันขโมย ถ่ายรูปอยู่นั่นแหละมาให้รางวัลน้องๆพี่ๆเขาหน่อย
สวัสดีค่ะ อยู่กับนิตยาชาแนลบ้านซอนะคะ แล้วก็ช่องลุงพันธ์นะคะ ไทยบ้านนอกเด้อนะคะ ตอนนี้เรากำลังรอคุณลุงอยู่นะคะ คุณลุงช่างค่ะ ก็คุณลุงช่างว่าจะไปนะคะธุระพอดีคุณแม่ราตรีมานะคะคุณลุงก็จะ มารับแม่ราตรีก่อนนะคะตอนนี้เราก็รอลุงช่างแล้วก็
ไม่เป็นหรอกไม่เคยใช้ ระวังระวังมือนะคะ
ขณะที่รอลุงช่างนะคะ
ลุง
มาแล้ว
โอ้ลุงมันกลับมา
ใช่แล้วถึงแล้วค่ะ
จวด
จรวดแล้วค่ะสายจวดนะคะคุณลุงนะคะ อยู่ที่เจริญศิลป์กิโลนะเจริญศิลป์ ยี่สิบ
เจริญศิลป์
กิโล ประมาณ
ประมาณสิบกิโล
สิบกิโลประมาณสิบกิโลนะ
ได้ไหม อีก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 หน่อยอีกหน่อย
คุณลุงก็ประมาณ สิบกว่ากิโลนะคะ เฮ้ยขากล้องอันนี้มันได้เท่านี้เหรอ ไม่ขึ้นเลยนะ
ได้อยู่ครับ
เอาขึ้นได้ไหมขึ้นเป็นชื่อแบบนี้ ของลุงพันธุ์ช่องลุงพันธุ์หรือว่าช่องใคร
ทำไปได้ ช่องลุงพันธุ์
เหรอไม่ใช่ของป้าใช่ไหม
อ่ะดึงขึ้น
มันขึ้น
ตอนนี้คือสร้างบารมีอย่างเดียวเลย ขนลุกเลยทุกคนทุกคน
มันขึ้นยังไง อ๋อ
ลงมาเลยขาลง
โอเคใช่ไหม thank you thank you วันนี้อยู่กับช่องลุงพันธุ์นะคะ
ถ้าถูกหวยงวดนี้ก็จะบวงสรวงวันที่เก้าปีหน้าอีก
แล้วก็ แม่
หวยใหญ่งวดนี้นะถ้ารางวัลที่หนึ่งมานะ
ก็เดินทางมา เข้าปูนะคะจะกลับแล้วนะคะแล้วก็รอคุณลุงด้วยนะคะ ขอบคุณที่ วันนี้เรามา
ก็รอนิดนึงเพราะว่ายี่สิบห้าก็มีบวงสรวงอีกเดี๋ยวเขาก็จะมาเต็มเนี่ย ยี่สิบห้าที่ถึงเนี่ย ติดที่ ร้อยเอ็ดเขาจะมาทำบวงสรวง ไม่มีที่ให้เล่น ปีหน้าที่เราไม่พอหรอกเชื่อสิ
เที่ยวนั้นมา สามตัวตรงเลยนะที่หวย
คือมันไม่ได้คุยไว้ก่อนคือเราไม่ได้ต่อเริ่มแต่เริ่มต้น
วันนี้ก็ยังตกใจเป็นไปได้
เหลือเดียวแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะคะ รอบก่อนนั้นที่แม่จุดนะเนาะที่ที่สองอันแต่อันเป็นอัน
ไม่จุดจุดสองคนในจุดคนละอันแต่เลขมาเหมือนกัน
นั่นแหละมันอัน สองอันแต่ มาเหมือนกันเลย
ลมแรงก็มาเร็ว
เดี๋ยวให้คุณลุงก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงก็มาถึงแล้วนะคะ
คุณลุงก็เดินทางไปก่อนแล้วก็พอแม่มาก็ย้อนกลับมาอีกเนาะ
ใช่ค่ะ
ลุงคิดว่าป้าจะมาตอนเที่ยงไงคิดว่าคุณแม่ราตรีจะมาตอนเที่ยง
เดินยังไม่ได้ไปไหนเลย
ใครมีถุงใครมีถุงที่ให้มินน้อยอ่ะของเล่นอ่ะ
อ๋ออยู่
ตรงโดม ไปเอาใช่ไหมแม่นี่นี่ไปเอาให้
ก็ถึงแค่นี้ ห้วยไร่เนี่ย
ฮะ
สิบกิโลถึงแค่ห้วยไร่
เก้าศูนย์หนึ่งก็คงจะทั้งหมดทั้งถุงก็เก้าศูนย์หนึ่ง
มาลุ้นกันนะคะ มาลุ้นกัน จะให้โชคอีกแล้วนะคะ
โอ้ยเสียดายเขาไม่อยู่เนาะ
แม่เลี้ยง
น้อย
เปรี้ยว
อ๋อไม่มืดนะ
ก็ทำงานอยู่แต่มันปิด มัน
อ๋อ
มันก็ถ่ายอยู่
ค่ะ ตอนนี้นะคะ อยู่กับช่องไทยมันนอกเด้อนะคะ แล้วก็ช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนนะคะ วันนี้เรามา ต้อนรับคุณแม่ราตรีนะคะคุณแม่ราตรีจะมาลาปู่แล้วก็กลับบ้านนะคะก็ขอให้คุณแม่เดินทางปลอดภัยนะคะค่ะคุณลุงก็กลับมานะคะ ตอนแรกคุณลุงไปธุระนะคะ
โอ้ย
เลขเก้าของพี่มาละ
เก้ากับหกก็ตัวเดียวกัน
มาแล้ว
ถ้าออกสองมาหรือศูนย์มานี่นะ
ของคุณพี่ราตรีมาเลขเก้านะคะ ของเจ๊สันมาเลขสาม
ที่ที่ไหว้ปู่
สองอันของเจ๊สันอันนึงของแม่
ถ้าศูนย์กับสองมานี่ชัวร์
ราตรีอันนึง
มันร้อนมีเลยมาตรงนี้น่าเกลียดไหม
เที่ยวก่อนจัดก็ประมาณนี้ แต่ว่าเราของไม่ครบแบบนี้
โอ เอฟ ซี
สอง
เอฟ ซี ให้มา อันนี้ก็ เอฟ ซี ให้มา
No,
เดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็น
two, two, yeah.
กำลัง
กำลังลุ้นนะ
ลุ้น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 กันค่ะ
ว่าจะ
กำลังลุ้นนะคะกำลังลุ้น
อันนั้นมันเก้าหก
ศูนย์สองศูนย์
สองศูนย์เมื่อคืน
พูดได้ไหม
เก้าหก
นี่น่าจะสอง
สองศูนย์
เราพูดได้
ก็กลายเป็นศูนย์อีกตัวนึงโอ้โหมาเต็มเลยนะเนี่ยงวดนี้
จะเป็นสอง
ไม่ต้องไปไหนกันเลย
มาลุ้นนะคะ มารอลุ้นวันนี้นะคะ
ลุ้นลุ้น
มาลุ้นด้วยกันนะคะ ช่องไทยบ้านนอก
ไข่เจียวกับเอ่อปลาร้าสับ
จอไว้ก่อน
แต่เราอ่ะ
มีอยู่สองล้านสามล้าน
หลายอย่าง
กี่ล้านละ
จะกลับแล้ว
ช่องมันโดนปิดไปแล้ว
ขึ้นแล้วจะกลับ ไม่ให้กลับ ไม่ให้กลับ
Yep.
โอ้ยทำเอา two nine two zero
แกบอกว่าเห็นสอง
หรือเอก
จุดสองอันเลยเหรอ
ของแม่เลย
ครับ
ในเราเอาเอามาจุดอีกสักอันให้ดูเราจะจุดทิ้งไว้กันเราถ่ายให้ป้าดูด้วยแบบมัน
สองเนี้ยมาละเนาะ
เขาจะได้ใหญ่กว่านี้
น้องบีมาแล้ว
เนี่ยถ้าเป็นศูนย์มานะโอ้โห
ถ้าสูตรมาตัวใครตัวมันนะคะ
ผมว่าผมว่าทั้งงานน่ะเขารู้กันหมด
ตรง กันเลยไม่มันตรงกันกับ
ทั้งเดือนทั้งวันมาพร้อมกัน
ออกเป็นเลขเดียวกันเมื่อเช้าก็ไปสองศูนย์ศูนย์สองนี่นะเนี่ยสามตัวถ่ายได้
เมื่อเช้าจุดจุดอีกเหรอคะเมื่อเช้า
ไปลาปู่ไง จะเข้ากรุงเทพกัน
ก็จุดไว้อีก
มาแล้วจ้ะ
นี่แหละเขาเป็นคนจุด
แม่จุดเมื่อเช้า
เลขอะไรคะ
ศูนย์สองศูนย์เมื่อเช้า
แม่เอาโชคมาให้เอ้า
นี่
ใครจะใครจะส่องดูครับ
แล้วก็อันนี้อันนี้มันเป็นห้ากับศูนย์ แต่เห็นอยู่สองตัว
คุณแม่ราตรีนำโชคมาให้นะคะ
แต่ผมมองเป็นห้าสองนะ ที่มันบอกศูนย์
วันนี้ค่ะ ก็มา
คือคือหมึก
ลุ้นกันนะคะเอฟ
มันมันไม่ชัด
ซี ทางช่องไทยบ้านนอกเดินนะคะ ช่องวิทยา
เมื่อเมื่อเช้านี้
ชาแนลมาลุ้นไปด้วยกัน
อ๋อนี่ ห้าศูนย์
มืดมืดจะไปถ่ายไม่ไป
แต่ข้างล่างตัวอะไรไม่
คือรถมันไม่ลืมตาเลย
หลับ
ตลอด
จะเห็นอะไร
นี่ขยายแล้วนะเนี่ย
คุณพี่ราตรีบอกว่ารางวัลที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะหกตัวนะคะ จุดสองอันนะคะหกตัวนะคะ เอฟ ซี รอลุ้นนะคะลุ้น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 นะคะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ
มารอลุ้นด้วยกันนะคะ
รอลุ้นด้วยกันนะคะ ตรงนี้ แม่ให้โชคนะคะ
มีเบอร์โทรก็ไม่โทรนะไอเราก็ไม่รู้ว่านึกว่าโทรกันเรียบร้อยแล้ว
สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ